ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับเช้าวันที่ 12 ตุลาคม 2565 นะครับ เช้านี้ก็บรรยากาศสดใสนะครับ เมื่อคืนมีฝนตก เล็กน้อยนะครับ ต้นทุเรียนก็ได้รับน้ำฝนนะครับ ก็ดูสดชื่น เดี๋ยวพาทุกคนไปเดินชมสวนบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่ทุ่งนาหลังบ้านนะครับ เป็นสวนเกษตร อย่างที่เคยบอกพี่ๆเพื่อนๆไว้นะครับ ทุกวันนะครับ ผมก็จะเดินตื่นเช้าขึ้นมาเดินชมสวนก่อนนะครับ แล้วก็ คิดวางแผนไว้นะครับ ว่าวันนี้เราจะทำอะไรกับงานในสวนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูร่องน้ำนะครับ ที่ได้ทำการขุดไว้นะครับ ปัจจุบันก็มีหญ้าขึ้นรกหนาแน่นนะครับ ซึ่งตัวกับผมเองก็ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ แต่คิดว่าต้นปีหน้าก็จะทำการฉีดยาฆ่าหญ้า เพราะว่ามันรกเกินไปนะครับ อันนี้ชมพู่นะครับ ที่สวน ก็ไม่ได้ห่อนะครับ เพราะว่าฝนตกตลอด ลูกก็จะมีอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่สวยนะครับ อันนี้ก็เป็นสับปะรดที่ ปลูก ไว้ตั้งแต่ ปีก่อนนะครับ ที่สวนก็จะมี ปลูกต้นกระท้อนไว้นะครับ เป็นพันธุ์อีล่า ผมได้ทำการ เสียบยอดไว้นะครับ โดยเอาเมล็ดพันธุ์จาก ต้นที่มีอยู่ก่อนและ ก่อนนี้นะครับ แล้วก็หัดเสียบยอดนะครับ จะสังเกตไม่เห็นแล้วนะครับว่า รอยเสียบยอดมันอยู่ตรงไหน แต่น่าจะประมาณตรงนี้นะครับเนี่ย หลังจากปลูกไปก็โตมาผมก็ได้ ตัดยอดเขาออกไปนะครับ เพื่อให้เขา แตกกิ่งด้านข้าง ให้มันกว้างออกไปนะครับ มันจะง่ายต่อการ บริหารจัดการใน โอกาสข้างหน้าที่กระท้อนให้ผลผลิต แล้วก็โตขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น แก้วมังกรนะครับ พันธุ์สีม่วง ซึ่งได้ กิ่งพันธุ์มาจาก เพื่อนนะครับ เพื่อนให้มา1กิ่งนะครับผมก็เอามา ปลูก ขยายพันธุ์ไว้นะครับ แต่เสาที่ปลูกก็ อาจจะดูไม่แข็งแรงมากนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นเสาปูนหรือว่า ไม้ที่ เนื้อแข็งนะครับอย่างไม้ต้นกันเกลานะครับ หรือแถวบ้านที่เรียกว่าไม้ตำเสานะครับ มันก็จะเป็นไม้ที่เนื้อแข็ง ที่เขาใช้ทำเสาบ้าน อายุ มันก็จะทนทานนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ หากพี่ๆเพื่อนๆ สนใจที่จะปลูก หรือทำการเกษตรนะครับ ในพื้นที่ใกล้บ้านนะครับ มีพื้นที่ไม่มาก สัก1งาน2งานก็ทำได้นะครับ เอาไว้ เป็นที่ผ่อนคลายนะครับ บางครั้งเวลาเรา เครียดจากการทำงาน พอได้เข้าสวนก็ รู้สึกสบายใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ต้นนี้ก็เป็นกระท้อนอีกต้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นพันธุ์ปุยฝ้ายนะครับ ปีที่แล้วก็เริ่ม ติดดอก ออกผลประมาณ 3-4 ลูกนะครับ ในคลิปต่อไปผมก็จะ ทำการ ใส่ มูลไก่นะครับมูลไก่ ที่สั่งซื้อมานะครับ เพื่อกระตุ้น ตายอดนะครับ ฝาก ติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ